สวัสดีค่ะ สุพร ภู่หงษ์ประกอบการเกาะช้างอีโครีสอร์ทอยู่ที่เกาะช้างค่ะ
พิพัฒน์เลิกสหกุลครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คอนกรีต พวกเสาเข็มแผ่นพื้นท่อระบายน้ำคอนกรีตผสมเสร็จครับ
สวัสดีค่ะปิยพรภูพิพัฒน์ค่ะ จากร้านอาหารทูทะเลซีฟู้ดค่ะที่เกาะช้าง
สวัสดีค่ะ วิภาวี อินทรีสังวรทำธุรกิจทางด้านห้องพัก อยากเที่ยวภูเขาและทะเล อย่าลืมแวะพักเคนนีรีสอร์ทเกาะช้างจังหวัดตราด ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวัฒนชายอุปเวศประกอบธุรกิจการท่องเที่ยว คือพานักท่องเที่ยวดำน้ำ ดูปะการัง
สวัสดีค่ะปดุวีชนะค่ะทำธุรกิจทางด้านออกแบบและผลิตเครื่องจิวเวลรี่ค่ะ อยู่ร้านทองพลอยรวีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสัสิธรทรงศรีสะอาดค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอมค่ะ ทำเกี่ยวกับกระเบื้องเซรามิกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกิ่งแก้วเพียรประเสริฐค่ะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับรีสอร์ทร้านอาหารค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุภพัฒน์กระต่ายจันทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อทรายค่ะ เปิดรีสอร์ทอยู่ที่เกาะช้างค่ะ ชื่อสัตว์ซีฟู้ดแอนด์รีสอร์ทค่ะ ว่างๆแวะมาได้นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหยาดเดือนทิพย์สุวรรณนะคะคพอ170 จังหวัดตราดค่ะ ผู้ประกอบการบริษัทเกาะช้างนิวทราเวลจำกัดนะคะ ยินดีรู้จักค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Nopparat Chomchoei ครับ ทำธุรกิจเกาะช้างคชารีสอร์ทแอนด์สปาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสร้อยสังวานดรุณค่ะ ทำธุรกิจร้านอาหารและรีสอร์ทค่ะ
สวัสดีครับ ผมสมชัยนิยมธรรมรักษ์ครับ ผมตอนนี้ทำธุรกิจค้าส่ง และตอนนี้กำลังทำธุรกิจเพิ่มต่อยอดโดยการทำอสังหาริมทรัพย์นะครับ
สวัสดีค่ะทันตแพทย์หญิงวิภาสุเนศนะคะ เพื่อนๆเรียกหมอวินะคะ ค่ะคพ170 ตราดค่ะ แล้วก็เราประกอบธุรกิจรีสอร์ทนะค โรงแรมบ้านปูรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดตราดนะคะคพ170ตราดโย่
สวัสดีค่ะ ปริดาเสนิยมค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าแอน ชื่อร้านคัดสรรค่ะ ทำกิจการเกี่ยวกับจำหน่ายซื้อมาขายไปเกี่ยวกับธรรมชาติและสมุนไพรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอรวรรณนิมนันท์ค่ะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารบ้านท่ารอสอ112ค่ะ ยินดีต้อนรับชาวคพทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเรียค่ะสิริคพอ170จังหวัดตราดค่ะทำประกอบธุรกิจห้างหุ้นส่วนจำกัดตราดอินเทอร์เน็ตและดีคอมช็อปสาขาตราดค่ะ
ใจกล้าใจสู้เข้ามาเด้เข้ามาเด้
สวัสดีค่ะเพียรไทยพันมณีรักษ์ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ตนะคะ ที่บ้านมีธุรกิจร้านอาหารแล้วก็ขายของฝาก แวะมาที่จังหวัดตราดอย่าลืมแวะมาทานอาหารที่ร้านนะคะ
สวัสดีครับ ผมนรชัยทัศวินนะครับ ผมทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างบริหารโครงการแล้วก็ออกแบบด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพรทิพย์บุญเพ็งนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับการบริการนั่งช้างชมป่าค่ะ อยู่ที่บ้านช้างไทยเกาะช้างจังหวัดตราดค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันกัญญารัตน์หะเพชรนะคะ จากยาตาสปาแอนด์รีสอร์ทอยู่อำเภอคลองใหญ่นะคะ ก็มีบริการที่พักอาหารและสัมมนานะคะจัดรับชุดสัมมนาด้วยนะคะเชิญนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ใช้บริการแต่ขอให้ มาใช้บริการเยอะนะคะ สู้ตายค่ะ บริการเต็มที่ค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เมธีวงศ์วิราชทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่เกาะช้างค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อร่อยค่ะรับแค่ไหมคะยังไม่มาเลยค่ะบอกอร่อยก่อนเลย
หิวแล้วคนนี้ชื่อนกค่ะ พวกเรา ค่ะรส112จ้า ค่ะรส112จ้า
กพ1
สู้สู้ คนทำอยู่นี่นวด นวดหน่อยนวดหน่อย จะได้หายง่วงนอนด้วยเอาใจหน่อย
หายง่วงนอน